สบายดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเคย มื้อนี้สาวลาวได้ รับบุญเนาะ จากบ่าวต้อย ส่งต่อมาหาสาวลาวเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังจังว่าได้รับบุญจากบ่าวต้อยส่งต่อมาหาสาวลาวเพราะว่า FC เพิ่นได้มาบริจาคร่วมทำบุญเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นให้ สาวลาว ส่งต่อบุญมาให้สาวลาวไปซื้อสาดเนาะพี่น้อง สาดนี้ นี่เป็นจำนวน4พื้น แล้วก็ ไม้กวาดบ้านเนาะหรือว่าบ้านสาวลาวฮ้องไม้ก้านฟอยนั่นเองไม้กวาดบ้านแล้วก็ไม้กวาดตาดเนาะคือไม้กวาด ฟอยก่อนก้านตาล <laughs> ฟอยก้านตาลพี่น้องเว้ยเว้ายากแท้เนาะ อันนี้ก็คือภารกิจของสาวลาวในมื้อนี้เนาะสาวลาวก็สิได้เอาไปมอบให้ทางวัดเนาะคือสาด4พื้น แล้วก็ ฟอยก็4ก้านฟอยปัด ทางกุฏิกันเนาะแล้วก็ฟอยกวาดเดินก็4อันก็คือเป็น8เนาะแล้วก็พร้อมกับจำนวน1 ล้านกีบเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเฮาสิลงไปเก็บภาพบรรยากาศที่ว่า อยู่วัดอยู่ว่าพุ่นแหละเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นช่วงอากาศเช้าๆและก็เย็นสบายเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องหรือว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้อากาศก็เลยเย็นสบายพี่น้อง เดี๋ยวเป็นแนวใดก็ไปพบไปพ้อกับสาวลาว ลงวัดพุ่นแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวลาวสิแต่งเอาขันหาหรือว่าธูปเทียนก่อนเนาะพี่น้อง เพื่อสิไป ถวายแด่พระสงฆ์เนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเลย เราก็แต่งขันเอาลงเนาะเพราะว่า แต่งขันแล้วก็ขันหาธูปเทียนเนาะ เทียนดอกไม้หาคู่แล้วก็พร้อมทั้งเงิน1 ล้านกีบเนาะพี่น้องเพื่อเฮาสิเอาไปมอบแด่พระสงฆ์หรือว่ามอบ ให้บำรุงศาสนาวัดวาอารามเนาะพี่น้อง นี่ก็คือจากแม่บุญเลียน แม่บุญมาเลียนสวรรค์เนาะสวรรค์เพิ่นว่าแม่บุญมาเลียนสวรรค์เนาะ คือ FC บ่าวต้อยที่เพิ่นส่งบุญต่อมาให้สาวลาวเนาะเพิ่นอยู่ออสเตรเลียตอนนี้เฮาก็ได้ซื้อสาดดังประสงค์เพิ่น ที่ใจเพิ่นประสงค์แล้วเนาะพี่น้องคือสาด4พื้น แล้วก็พร้อมทั้ง ฟอยเนาะพี่น้อง กวด ไม้กวาดอยู่วัดวาอาราม กวาดอยู่เดินหรือว่ากวาดอยู่ ເທິງກຸຕິ
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ไปบ่าวไว้กับแม่น้องวิไปเลย
พี่น้องสบายดี
บ่าวไว้แห่งกระแบกเอาโลด
เขายังว่าที่ติดรถนะ
ป้าที่ฝนตกเนาะ เฮาทำหนทางไว้ ได้เละเทะมาก หนทางเนาะ บ่าวไว้กำลังนำหน้าพาทางไปกับแม่น้องวิ บ่าวไว้กำลังสิลองเบิ่งสาดใหม่เนาะพี่น้อง
ยังบ่ทันได้พึ่งเบิ่งว่าใหญ่เนาะทำได
จัก
มันสิคือเบิ่งเลยพี่น้อง พึ่งเบิ่งก่อน
พึ่งเบิ่งก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิปูเบิ่งก่อน ใหญ่อยู่บ่ ออกเด้อแม่โดโด ออกแม่
เออ
มันเป็นแบบอะไรสองสั้นบ่ โอ้ก็ใหญ่อยู่เด้ ใหญ่ยาวอยู่ เนี่ยนี่ นี่ โอ้ดีนะ ก็ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็ยาวเนาะ ตอนนี้เฮาก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องว่าใหญ่หรือน้อยบ่าวไว้พื้อให้เบิ่ง
นาได้เนาะ
มันนาบ่
เป็นย่าง
เป็นสาดยางเนาะพี่น้อง
ไทยหรือว่าเนาะพี่น้องซื้อได้พี่น้อง
เออ เพราะว่าถ้าเป็นของมาจากฝั่งไทยแล้วเพิ่นสิว่าอันน่ะ
สามสมอ
สามสมอกะสามสมอว่าโอ้ยข่อยบ่ได้โฆษณาให้เขาเจ้าได้พี่น้องเอ้ย เว้าซื่อๆลงมาฮอดวัดเนาะ กะ การที่ว่า เฮ็ด หอแจก ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องสำเห็น ดังที่เพิ่นเห็นนี่แหละเนาะพี่น้อง เพราะว่า ยังสานแล้วเพิ่นก็สิเทคานเนาะ สานแล้วเพิ่นก็สิเทคาน นี่สิให้เบิ่งใกล้ๆ ก็เงินจำนวนนี้ที่ได้เอามาก็เพิ่นก็ ศาลาก็สิมอบเข้าวัดแล้วเพิ่นก็สิก่อสร้างนี่แหละพี่น้อง คือ มาเฮ็ด ก่อเอว หอ ศาลาโรงธรรมหรือว่าหอแจกเฮานั่นเองเนาะ เมื่อเทคานเสร็จแล้วเพิ่นสิเอาดินเข้าถมเนาะพี่น้อง แต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนี่เพิ่นสิเอาดินเข้าถม คือสงสัยย่าเฮ็ดเองเนาะอันนี้ ไม้กวาด ไม้กวาดตาด ย่าเอา ไม้ไฟไม้เห็ดละมัดมัดแล้วก็กวาดเนาะพี่น้อง แต่ยังดีมื้อนี้คือแม่บุญมาเรียน สะ แม่บุญมาเรียนสวรรค์เพิ่นอันนั้นสวรรค์เนาะเพิ่น มามอบไม้กวาดเนาะให้แด่วัดนาโมงเฮาเนาะ ก็พอดี กับที่ย่าต้องการเนาะพี่น้องเพราะว่าย่าเพิ่นก็ใส่ไม้กวาดตัวนี้เนาะเป็นที่ว่า เบิ่งสิให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่คือ นี่แบบนี้ มัดฟอย ไม่ฟอยเนาะไม่ฟอยยา
เด้อ ได้หับแล้วเข้าวัดเข้าว่า ขอให้ แม่บุญเรียนก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อให้ความสุขความเจริญเด้อ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียบ่
นี่มันเงินเฮาคือบ่เก่ง
อ้าวตัวโอ้ยอันนี้
เอาสู่เขาน้ำกันนี่แหละ เขาสู้สางนั้น คงสื่อสารสูงสื่อสาร
เรียนนะ
โดย
ได้หับ
เงินล้านหนึ่ง
สาธุ ขอให้บุญกุศลส่งนี้ให้ว่าเพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อ บุญกรรมมาคูณบุญบุญซอยเด้อบุญเรียนเด้อสาธุ
แม่บุญเนี่ย
แม่บุญมาเรียน
แม่บุญมาเรียน
โดย
มาปูราปริปุเรนติสะคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลังเด้อสาธุยาน้ำ
อ้าว
อายัญจะโขทักขิณาทินนานิทัสสิโตเปตานาปุชาจากตาอุฬารา พลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนังตุมเหหิปุญญังสาทุตังอนาปากันติสา
สาธุ
ขอให้บุญกุศลส่งนี้ให้ฮอดถึงด้วยเถิดสา
มาจาก
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ให้พออีกทีหนึ่ง
เอาอวยไปให้เพิ่น
ได้แล้วได้แล้ว ให้พรนะครับ เอาสุด หน้า
ย่าให้พ่อแห่งทุกข์เลย
โอ้ยมันแห้งกับบ่เขามันแห้งเลย
พี่น้อง ถือว่าผู้ข้าก็ได้
เอาเรียบร้อยแล้ว
จดเขาพับนับเขาบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ถือว่าจตุปัจจัยคันพ่อแม่ท่านไปแล้วให้ไหลคืนคือเก่าเด้อพ่อแม่ คันว่าท่านมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สมดังมโนหวัง ส่วนว่าโลคายังบ่ให้มีมาใกล้บ่มีเจ็บบ่มีไข้หวัดไอกะลาเลิกเคิกออกไปมื้อนี้วันหน้าอยู่สบายให้มีอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนสาธุ ถือว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
จากแม่บุญมาเรียนจากออสเตรเลียเนาะคือ
เอาในบ้าน
FC บ่าวต้อยเนาะพี่น้องสาวลาวก็ได้มาถวายให้แด่พระสงฆ์ตามที่เพิ่น จุดประสงค์เพิ่นที่ว่าอยาก ได้มามอบให้วัดเนาะเพิ่นเห็นคลิปบ่าวต้อย
นั่นแล้วถือว่าได้รับแล้ว
เพิ่นก็ได้รับแล้วเด้
จดเขาพับนับเขาบัญชีเป็นที่เรียบร้อยศาสตร์4พื้น
อ
และก็เงิน1 ล้าน
ปล่อย
แล้วก็พลอย8อัน
กีบ พอย8ดวง8คัน
8โดย
ถือว่าได้รับเป็นที่เรียบร้อยในส่วนบุญส่วนกุศล
ไฟเสือเหลืองกับโก เสร็จแล้วพี่น้องไปเฮาก็ ไป <laughs> ตอนนี้เฮาก็สิพาพี่น้องเลาะเบิ่ง นะเฮ้ย มีไผมาลักกวาดผึ้ง มีไผมาลักกวาดผึ้งไหมนี่
เด้นะเด้กูหลักมันนะ
<laughs>
แดง
ไก่ เฮาสิพามาเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้คือแบบอิหยังเนาะอันนี้ บ่ฮู้ว่าแบบหยังเนาะ ก็มาเบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามันมี การ เพิ่มเสาออกมาอีกหนึ่งเสานี่ เป็นเหตุน้ำหลัง แต่ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นสิเฮ็ดผักสูงเด้ ตัวนี้เพิ่นสิผักสูง ผักสูงกว่าทางหม่องแม่ออกนั่งเด้ อันนี้คือหม่อง ตัวนี้คือห้องพานพระ ตัวนี้คือห้อง แบบว่าแม่ครู แล้วก็ห้องแม่ครู ไปห้อง
แต่ละคน
พระสงฆ์
เนาะ ผู้ก็กันนั่นแหละ
ก็ ญาติโยมทาง
ผู้ป้าอ้ายก็
เฮ็ดสร้าง
เว้าอยู่
อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ
ตาบ่มาจักเทื่อนี่กะ บ่มาพบมาทับนี่กะมันก็สิเป็นไปบ่
กำลังเท
บรรดาศาสตร์เฮาเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแล้วเบิดนี่เพิ่นก็สิเอาดินเข้าถมพี่น้อง
มันสร้างบ่ละจึงใส่กันเบิดแต่ละคน
เอาดินเข้าถม
แต่ละผ่าน อาจจะบ่ดน
แล้วก็จังเอาแบบเสาขึ้นเนาะ
ประมาณ 2 วันนี่อาจจะสำเร็จ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเกาะเกาะเกาะ
เนาะ สำเร็จจะเท่แท้เพราะว่าเฮาก็สร้างเรื่อยแล้ว
กำลังเท
ในเมื่อแล้วเรื่อยแล้วเฮาก็สิมาเข้าแบบนำเทไปนำ
แล้ว เทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไหลคนไปนำ
นี่ก็คือ
เนาะ
ความคืบหน้าที่ว่าตอนที่สาวลาวขึ้นมา
เชิญเนาะทุกภาคส่วนเด้อบรรดาศาสตร์บ้านน้อยบ้านใหญ่
ในคลิปของสาวลาวเนาะที่
ในวันนี้เนาะมื้อนี้ก็ทางหน่วยงาน
ย่อเสาแหกเสาควันเนาะ
FC เพิ่นก็มามอบ
คือตอนนั้นคือเขาเบาต้อยและเบาตุ๊
ถวายของนางคำพอง
ก็มาร่วมเนาะพี่น้อง
มาจากออสเตรเลีย
คือว่าเบาต้อยเบาตุ๊ก็ได้มาร่วมแล้วก็ได้มา
แล้วก็มีเงินประมาณอยู่
ถ่ายภาพบรรยากาศ
1 ล้านกีบแล้วกับ
สาวลาวเนาะแล้วก็คือแม่บุญเรียนจึงได้เห็น
ศาสตร์สี่พื้น
ในคลิปเบาต้อยเบาตุ๊เนาะพี่น้องเพิ่นจึงได้มา
แล้วก็มีพ้อย แน่เนาะแปดอัน
ทำบุญทำกุศลในมื้อนี้เพราะว่า
มาหับใช้หรือว่ามา
เพิ่น
ประกอบส่วนในเวียกงานของพวกเฮานี้เนาะ
ซื้อสาด ถวายสาดเนาะถวายสาดสี่พื้นฟอยสี่ก้านฟอ
แต่ถ้าเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะลูกหลาน
ยปัด กวาด กุฏินี่
เขาก็จะเฮ็ดมีคนงาน
สี่แล้วฟอยกวาดเดินนี่ก็สี่พอดีเป็นแปดเนาะพี่น้องก็ขอขอบมุกขอขอบใจบ่าวต้อยและแม่บุญเรียนที่
แล้วก็หลายๆคนเนาะ คน ด้วยมี ปัจจัย สิ่งของมามอบ
ได้มาทำบุญทำทานหรือว่า
แม่นเฮาก็ต้องมีความ
ก่อศาลาโฮงธรรมนำสาวลาวเนาะร่วม
มั่นแน่เนาะมีความดีใจเฮาก็ต้องใช้แรงงานเฮานี่แหละ
เฮ็ดร่วมสร้างนำบ้านสาวลาวให้เจริญรุ่งเรืองก็ขอขอบมุกขอขอบใจหลายๆเนาะ
ถ้าว่าเฮาเก็บกันซ้ำนี่มันบ่ได้พอซ้ำนี่ได้พี่น้อง
เดี๋ยวสาวลาวสิพาชมเบิ่งวัดอีกเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็มีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเขาก็นำเอาปัจจุปัจจัยมาให้มือละ
เพราะว่าบ้านสาวลาวก็เป็น ที่ว่าหาก็พัฒนาแต่เป็นบ้านที่ว่าเก่าแก่แหละๆพี่น้อง
หมื่นก็ได้ มือละล้านก็ได้ นั่นดังกล่าวแล้วเฮ็ดได้ยังให้ภูมิใจ
มีอายุก็ประมาณ
เบิดทุกคนเนาะพวกเฮาก็เป็นว่าจริงใจจะ
450ปีแล้ว แต่ก็ บ่ได้พัฒนา
เฮ็ดให้มัน ได้ตามหมากตามหมากตามผลของมัน
หลายปีแล้ว
แล้วก็บ่ให้มันตกเสียหายไปทางใดมีแต่ว่าซื้อเครื่องอุปกรณ์
ก็เพิ่งหาก็มาพัฒนาเรื่อง การหอแจ
พวกเฮาก็บ่ต้องจำเป็นเนาะ
เพราะว่ามันทรุดโทรมเนาะ
มีเท่าใดก็สิสรุปว่านนี่ก็ได้อยู่
แต่ชิ้นนี่เพิ่นก็ ได้5 ปีแล้วปีที่6ที่เพิ่
18,000เนาะว่านนี่ 18,000 เสร็จแล้วมื้อนี้เฮาก็ได้ 1 ล้าน
นสร้างแล้วแหละเนาะ พอดี 5 ปี
เนาะถือว่า
เพราะ ชิ้นนี่เพิ่นสร้างนี่
มันก็เข้ามาอยู่เรื่อยๆเรื่องปัญหาเรื่อง
ก็ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปนำกันเนาะพี่น้องพี่น้องอยู่ต่างแดนอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศไทยอยู่
เงินเรื่องคำหรือว่าเรื่องปัจจัย แต่ละทานมาส่วนเหลืออยากให้มันได้
สหรัฐอเมริกาหรือว่าอยู่อังกฤษที่รับชมสาวลาวก็ขอขอบคุณขอขอบคุณที่มา
ในเมื่อนั้นพวกเฮาก็เฮ็ดได้ก็ต้องเอาใจใส่นำกันเด้อ ให้พากันลงมาแต่เช้าแต่เที่ยวเดียวมาบ่นำแดดเนาะ
เฮ็ดบุญกุศลนำสาวลาวก็ขอขอบใจ อยู่ทางญี่ปุ่นนำเด้ออายิ้ม
อุปกรณ์จะได้เฮาก็ซื้อเอา
สาวลาวก็ยังรออยู่
แล้วก็แม่นมือว่านนี่ก็
ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งย่างข้างไปทางนั้นอีกเนาะ
มีมามอบโม่อีกถ้วยหนึง คือท่านกัปตันเป็นก็มามอบให้แล้ว
เพราะว่าบ้านสาวลาวก็
โม่ก็ได้แล้ว
เดินก็บ่กว้างปานใดเนาะพี่น้อง
ก็เลยก็ต้อง นำกันเนาะมีเพื่อนสามัคคีนำกันเด้อทุกผู้ทุกคน
เดินวัดบ้านสาวลาวก็บ่กว้างพอปานใด
บ่ว่าเฒ่าว่าแก่ว่ายิ่งน้อย
ก็ถือว่า
ดูยิ่งลาว หรือว่าชายชะกันก็ให้ตุ้มให้หุ่นกันลงมา
แต่เก่า ศาลน้อยเด้
เนาะ เพราะว่าการอยู่การกินกับแต่ละมื้อ
พาพี่น้องมาเบิ่ง
บ่แม่นว่ามีผู้เลี้ยงผู้เกื้ออยู่
อันนั้นเป็นภาพมิติหนึ่งเลย
เฮาก็สิเซอยู่มันเป็นไดอะเนาะ
เป็นภาพที่ว่า
เฮ็ดได้ก็ต้อง
ลูกสัมผัสได้อันนั้น
ภูมิใจภาคภูมิใจที่สุด
ลูกอันนั้น
ที่ว่านำเอาปัจจัยมาให้บ้านเฮา
เนี่ยพอ อันนั้นพระสงฆ์แล้วก็พระพุทธเจ้า
มาเฮ็ดสร้างเนาะ ทางเฮาจัง
นั่งอยู่มันสิเป็นโนนๆได้นะเป็นภาพ
ที่ประกอบเครื่องโลหะเว้าอารมณ์พวกเราก็ไม่นั่นเนาะ
อยู่ฝั่งนั้นก็มี
เอาเชิญเนาะ
เพราะว่าเป็นฝีไม้ลายมือจาก
พอนางนอนเว้าจะดีเด้อบ่แม่นว่าได้พักได้มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวได้ก็เฮ็ดเบิดมื้อมื้อนี้วันเสาร์
อยู่ทางในแต่ทางในเพิ่น
เนาะ
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เปิดซีมเฮาทรงสิบ่ได้พาเขาไปเบิ่งแต่ก็หลายคลิปอยู่ดอกที่สาวลาวพาเขาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องหลายคลิปอยู่ที่เพิ่น มีศรัทธามาจาก เมืองนอกคือกันเนาะเพิ่นแต้ม อิหยังเนาะ อิหยังก็เพิ่นฮ้องหั้นนะ
กันหาสลี
กันหาสลี
พเวทกันพเวท
13 กันเนาะ13กันเนาะ ไปพี่น้องเมื่อบาดนี้ เดี๋ยวสาวลาวสิเมื่อแล้วเนาะคลิปนี้สาวลาวก็ ขอขอบคุณบ่าวต้อยกับบ่าวตุ๊กอีกเทื่อเนาะที่ได้มาถ่ายคลิปแล้วก็จนไปฮอด ไปเห็นแม่มาเรียนสวรรค์จึงได้เห็นและเพิ่นก็อยากโมอยากทานสร้างสาพัฒนาบ้านสาวลาวก็ขอขอบพระคุณขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงขอให้แม่ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเจริญเจริญเด้อแม่ก็ขอขอบใจ บ่าวต้อยบ่าวตุ๊ก คือกันเนาะพี่น้องที่นำพาแม่บุญเรียนมาสั่งมาสาพัฒนาบ้านวัดว่าอารามสาวลาวกะคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้องบ๊ายบาย